สั่งเลย
ถ่ายมาเดียว
อ่ะก็ถ่ายอยู่นี่ไง <laughs> ทำไมคุณแย่ๆเนี่ย
ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
ใครตัด
ไอโอม
ผมตัดผมตัดออกแน่นอนแล้ว กินอะไรพี่
เพราะวันนี้อยากจะแนะนำ
ว่า
แล้วพวกคุณก็คือข้าวต้มร้านนี้มันอร่อยไง
ใช่ผมนั่งทำไม
ฮะ
ไม่
ก็ผมอยากจะแนะนำคุณคุณจะแนะนำใครได้บ้างวะ
แนะนำผมเหรอ
ก็คือผมจะชวนพวกคุณมากินแต่เดือนรอมฎอนด้วยกับแบบว่าผมไปป่วยไง
อ่า
ไปป่วยแล้วก็
เออบอกคนดูก่อนหายไปไหนมาหลายคลิปเลยเราเราไม่ลงคลิปกัน
ไม่คือคลิปที่ทุกคนเห็นลงก็คือถ่ายก่อนที่จะแบบว่าก่อนที่จะแย่
แย่ ก่อนที่จะแย่อ๋อ
ใช่ก็แบบว่าเออหลายๆอย่างกายสุขภาพสุขภาพร่างกายด้วยแล้วพวกรอมฎอนก็ไม่ได้ออกไปถ่ายไหนก็แบบว่าเขาให้ทำความดีไงทำความดีอย่างเดียวเลย
สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี อืม ก็เลยรอมฎอนก็เลยไม่มีคลิปมาให้
ไม่ค่อยได้ออกไปทำความชั่วเท่าไหร่
อ๋อปกติเราไม่ค่อยมีความดี
โอ้ไม่ใช่
มีแต่ความชั่วเอ่อ
เออแล้วก็เลยช่วงรอมฎอนอ่ะก็เลยมาละศีลอดที่เนี่ยรู้สึกจำเดือนเดือนมาสองสามครั้งแล้วก็เลยติดใจมันชื่อว่าร้านข้าวต้มหลงมาข้าวต้มหลงมาใช่ไหมครับเออไม่ใช่ร้านข้าว
อ่า อ๋อ อ๋อ ฮะ อ๋อ หลงมาข้าวต้มโบราณ
ใช่ผมก็หลงมาเหมือนกัน
พี่ก็หลงมา
ใช่หลงมาแบบมันจะได้เวลาละศีลอดพอดี
อ๋อหลงมาไกลเหมือนกันนะเราอ่ะอ๋อ
เออก็บ้านอยู่นี้นี่สนามบินน้ำเอง
อ๋อใกล้ๆอ๋อ
เออ ก็เลยมากินแล้วรู้สึกติดใจคุณเคยได้ยินไหมล่ะข้าวต้มเหลือง
อืม ถ้าชื่อข้าวต้มเหลืองเพิ่งเคยได้ยิน
แต่พอถามเขาบอกมันก็คือข้าวต้มขมิ้นแหละถ้าจะพูดให้คนเข้าใจอ่ะ
อ่า ไอ้ข้าวต้มขมิ้นนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่เคยกิน
จริงไหมเนี่ย
เออกินก็กินข้าวต้มแบบข้าวต้มปลาใส่ขิงปกติอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็มันมีข้าวต้มที่แบบอยากแนะนำมากเลยนะก็เป็นข้าวต้มลิ้นวัว
อืม
อ่าข้าวต้มเหลืองก็คือข้าวต้มไก่เหลืองอ่ะ
อืมอืม
หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อืม
ราคาก็ไม่แพงสี่สิบบาทวันนั้นผมกินถ้วยหนึ่ง
สี่ร้อยครับสี่ร้อย
สี่ร้อย
ครับมาที่นี่อยู่เป็นเพื่อนกันสี่สิบบาท
อ่า
อ๋อ
ถ้ากลับบ้านไม่เป็นเพื่อนกันห้าสิบ
อ๋อ
อ๋อข้าวต้มไก่เหลืองก็คือทานนี้เนี่ยก็คือสี่สิบบาทตอนนั้นผมมากินอ่ะถือศีลอดมาทั้งวันนะ
อ่า อืม
ก็รู้สึกอิ่มแล้วนะมันเยอะจริง
ไม่รู้พูดได้ว่าเมื่อกี้กินแล้วแต่เป็นกินข้าวต้มทะเลอันนี้เป็นคนละอย่างเลยอันนี้เป็นข้าวต้มเหมือนเป็นข้าวต้มปลาข้าวต้มขิงปกติ
อ่า
มีน้ำจิ้มมีอะไรมาปกติเขาบอกว่าข้าวดีมาก
ใช่ มันแล้วแต่คนชอบแนวข้าวต้มด้วยบางคนข้าวต้มแบบนี้เขาบางคนชอบแบบเละ
อ่าใช่บางคนชอบข้าวต้มแบบอืดอะเคยเห็นใช่ปะที่มันเป็นอืดแล้วเป็นเป็นยางเป็นอะไรอะเออแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ๆเออ เออเออ ใช่ แต่ผมว่าใช่เดี๋ยวเราลองสั่งกันเลย
อืมเอาดิ
เอาข้าวต้มลิ้นหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไก่เหลืองสอง
อ่า
แล้วก็ข้าวต้มปลาหนึ่งคือตรงเนี้ยมันอยู่ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์เลยนะแบบว่า
ประตูข้ามตรงข้ามประตูเลย
ใช่
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ แล้วก็ปิดสามทุ่มสามทุ่มครึ่งประมาณนั้น
อืม
อ๋อปิดก็
ครับแต่ว่าถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์เปิดบ่ายสองครึ่งปิดสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
อ๋อ
ครับหยุดทุกวันอาทิตย์
โอเค
แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็หยุดนะหยุดตามกระทรวงเลยเออใช่
ตามกระทรวงเลยใช่ใช่ตามกระทรวง
บางคนก็บอกเป็นผอปลอมตัวมาไงก็หยุดตามข้าราชการเลย
ไม่
อ๋อก็คือหลงมาใครหลงมาบอกพิกัดเลยใครหลงมาแถวสนามบินน้ำแวะได้เลยข้าวต้มหลงทาง
ประตูอยู่ตรงประตูเลยตรงข้ามเลยเนี่ยดูดิ
เนี่ยลงมาเนี่ย เออปกติร้านข้างทางถ้าเกิดขาวดำมันจอดได้อยู่แล้ว
ใช่
มันไม่ผิดแต่ว่าขอความร่วมมือเนี่ยตรงกระทรวงเนี่ยคือเขาห้ามเลยตรงตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น
ใช่
ห้ามจอด
ใช่
อ่าห้ามจอดเพราะว่ารถเขาลงมาเห็นไหมจะได้การจราจรจะได้ไม่ติดขัด
ไอหลังกล้องถามอะไรก็ไม่ฟังแล้วจังหวะนี้พูดอย่างเดียวไฟแลบ
ไม่ได้ถ่ายนานนะ
เออ
เดี๋ยวรอดูนะว่าข้าวต้มหลงทาง
ลง
อ่ะหลงมาเอาข้าวต้มหลงมา อ่า
ยังไง
ข้าวต้มไก่เหลือง
อือฮึ
ที่เหลืองก็คือน่าจะเหลืองขมิ้นกับเครื่องนี่แหละ
อืม
เอาคุณลองกินดูก่อนก็ได้ไก่เหลืองที่เขาแนะนำนะตอนเข้ามาเขาบอกว่าถ้าร้านเขาแนะนำอ่ะเป็นข้าวต้มปลากระพงที่เขาเด็ดแล้วข้าวต้มไก่เหลืองแล้วก็ข้าวต้มลิ้นวัวแล้วก็ข้าวต้มเนื้อข้าวต้มปลาข้าวต้มไก่แล้วก็ข้าวต้มทุกๆอันแหละ
อ่า รู้อันน่ะ มันก็ข้าวต้มปกติอ่ะเออข้าวต้มปกติแต่แต่ที่มันว้าวคือมันมีข้าวต้มเหลืองคืออะไรรู้จักปะ
<laughs> รู้ถ้าเกิดว่า
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกขยับออกมาหน่อยได้ไหมเหนียว
คือใน
ร้อนที่ไหน
ข้าวต้มไก่เหลืองก็คือในชุมชนบ้านผมอ่ะ
อืม
จะเป็นท่าอิฐหรือชุมชนที่เป็นมุสลิมอ่ะ
อืม
มีเห็นเห็นบ่อยจะกินกันทุกเช้ามีอะไรเงี้ยเออมันเป็นไก่เหลืองแบบเป็นข้าวต้มโบราณโบราณอ่ะแต่บางที่ในเหลืองกว่านี้อีกนะ
อืม
ข้าวต้ม
อืม
เหลือง
อะไร
เขาทำสีหกใส่
ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลกลก มันมีไหมแบบว่ามาจากภาคใต้มาจากอะไรอย่างงี้มีป่ะ
ภาคใต้ผมไม่แน่ใจผมยังไม่เคยกินที่ภาคใต้คุณเคยไปเคยมีเคยเห็นไหมผมมันไม่เคยเห็น
เนี่ยครั้งแรกแต่อย่างเงี้ยภาคใต้มีข้าวต้มแบบข้าวต้มเต้าเจี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่าภาคใต้บางที่เขาก็บอกว่าผมเคยเคยแบบให้ให้ ให้ให้เพื่อนดู
พูดอะไร
ผมเคยแบบว่าถามเพื่อนบอกว่าเออมึงข้าวต้มแบบเนี้ยที่ภาคใต้เขาบอกว่ามันมันเป็นเม็ดอ่ะเขาบอกว่าเหมือนเอาข้าวเทในน้ำซุป
อ่า อืมอืม
เอาข้าวต้มพี่
ไม่ใช่คุณลองไปถามคนใต้เขาบอกว่าเขาไม่เรียกว่าข้าวต้ม
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกว่าข้าวในซุป
ข้าวเปียกอ่าข้าวในซุปอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออเขาบอกมันไม่เหมือนข้าวต้มเลยที่ภาคกลางก็ปกตินะแบบนี้ข้าวต้ม
อ่าเข้าใจก็บอกงี้ข้าวต้มมันมีหลายแบบ
อืม
ที่ผมเห็นเมื่อกี้คือข้าวเขาหุงข้าวนี่แหละแล้วตักใส่น้ำซุป
อ่า เออ
ใช่เขาก็เลยน่าจะเป็นที่มาของข้าวใส่ซุปเออน่าจะเหมือน
เออ
feel เดียวกันแต่จริงๆแล้วก็คือข้าวต้มนั่นแหละ
ใช่พอพอเพื่อนที่ดูอะเขาบอกว่าไม่เห็นจะเหมือนข้าวต้มเลยเหมือนมึงแบบเอาข้าวแล้วมาราดซุปแต่มันอร่อย
อืม อืม ที่แพร่ก็มีขาย
อย่างเงี้ยนะ
ไม่คือข้าวต้มที่เป็นข้าว
อ้าวเหรอ
แล้วใส่น้ำซุปอะที่แพร่ก็มี
แล้วเขาเรียกว่าข้าวต้มไหม
เรียกข้าวต้ม
อ๋อ
มันแล้วแต่คนเรียกมากกว่า
ก็เนี่ยมันเป็นแบบผมก็เถียงกับคนที่เป็นที่แบบเขาบอกไม่ใช่ข้าวต้มเขาเรียกว่าข้าวในซุปผมบอกก็เนี่ยบ้านกูเรียกข้าวต้มเถียงกันไม่จบไม่สิ้น
และคนที่เถียงคือคนใต้
เออ
อ๋อเฮ้ยถ้าพูดถึงราคาก่อนไหม
ราคาดี
เอาให้จบทีเดียวจะได้กิน
อ่าถ้าเป็นข้าวต้มไก่เหลืองเนี่ยสี่สิบบาทข้าวต้มเนื้อข้าวต้มลิ้นวัว
อืม รวม อ่า
อ่าหรือข้าวต้มรวมก็คือราคาก็หกสิบบาทหรือใครจะใส่อะไรเพิ่มมันก็เพิ่มทีละสิบบาทถ้าแบบอยากให้ได้พูนๆอ่ะ
ถ้าเนี้ยพิเศษอันนี้เจ็ดสิบป่ะถ้าจำไม่ผิดรวมทะเลเจ็ดสิบ
รวมทะเลเจ็ดสิบแต่เนี่ยของเขตเนี่ยข้าวต้มไก่เหลืองเนี่ยสี่สิบเนี่ยสี่สิบถ้วยเต็มเนี่ยเยอะนะเอาเราลองกินกันเลยไหม
ใช่ สี่สิบบาทใช่ อิ่มแน่นอน ได้ดิ
พี่พี่พี่แคปเดี๋ยวหน้าปกแคปหน้าปกสองอันเลย
อืม
เออยิ้มยิ้มยิ้มนี่ ยิ้มดี
พอละมั้ง มันก็ได้ตั้งแต่ช็อตแรกแล้วมั้ง
เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเขตเต้าเจี้ยวใช่ไหมเขาเรียกน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวไม่ผมเรียกน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว นั่นแหละผมก็เรียกน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอยู่ที่เขาก็มีให้ใส่แล้วก็มีมะนาวให้ด้วยแต่แต่ละถ้วยมีมะนาวให้ซีกหนึ่ง
อืม อันนี้น่าจะของต้มเอ้ยของแห้งปะน่าจะเป็นของแห้งนะชุดเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มีมีครบเพราะว่าตอนผมมาเขาก็มาตอนผมสั่งน้ำใช่มีให้ครบ
อ๋อเหรอ บีบมะนาวใส่ข้าวต้มเนี่ยนะ
ใช่มันแล้วแต่แบบคนกินนะ
อ๋อ
ใช่อ่าของผมเป็นข้าวต้มลิ้นนะลิ้นก็มาแบบนี้เลย
โอเค เออ ชิมลิ้นกันเลยไปโอเคชิมทีละคนเลย
หกสิบบาทนะลิ้นก็จะใส่ทั้งลิ้นแล้วก็เนื้อสับ
ให้เยอะนะหกสิบบาท
อืม อืมลิ้นนุ่มไม่เหนียวถึงจะชิ้นใหญ่แต่ไม่เหนียวเต็มปากเต็มคำอ่ะ
อืม
สปอนเซอร์
กินกับอะไรก็อร่อยนี่
กินกับบังก็อร่อย
กินกับบังก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อืมเออ
มันเหมือนในแบบเหมือนไก่คั่วเค็ม
เหรออืม
พูดถึงตัวเนื้อนะ
อ่าอ่า
ให้ขึ้นถึงไก่คั่วเค็มที่ผัดแล้วใส่ในข้าวต้มเออแต่มีขมิ้นหอมขมิ้น
อืม ก็อยู่ที่เครื่องที่เขาผัดนั่นแหละแต่ผมกินแล้วเนี่ยมันหอมน้ำซุปมันก็ลงคอนะไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นข้าวต้มเป็นน้ำมีหรือสั่งเป็นข้าวต้มแห้งแบบนี้เขาก็แยกน้ำซุปมาเป็นถ้วยหกสิบบาท
หอมอะมันหอมขมิ้น แต่ลิ้นน่ากินมากเลยอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหม
ลิ้นด้วยเอาลิ้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยากชิมลิ้นผมไหมล่ะ
ภาพติดตาเลยอ่ะโอ้ อืมหอม
เนี่ยลิ้นหอม
อืมหอมมันหอมกลิ่นเนื้อ
เอออมโอเล่มาพอดี
อ๋อเหรออ๋อโหเย็นด้วยนะแปลกตรงที่แบบหกสิบบาทแล้วให้ลิ้นเยอะมาก
เออใช่หกสิบบาทแล้วลิ้นอ่ะเยอะแล้วก็เนื้อสับอีก
อ๋ออันนี้เป็นเนื้อสับใช่ไหม
ใช่เนื้อสับ
ของผมน่าจะเป็นไก่สับ
อ่าผมไก่สับแล้วก็โครงไก่
อืม
แต่ถ้าผมมาชอบผมมาชอบชอบใส่เต้าเจี้ยวชอบปรุง
ใส่หมดเลยเหรอ
อืมจะไปร้านไหนก็ใส่หมดเลย
เชื่อเชื่อ
ทำไม
เวลาไปร้านไหนใส่หมดเลย
ใช่ก็ใส่หมดแหละก็เคยเห็นใส่ทุกร้านเหมือนกันนะ
ข้าวต้ม <laughs>
ไม่ถ้าเป็นผมอะผมจะกินอย่างนี้ผมจะใส่อย่างเงี้ยในช้อนอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะตักอย่างเงี้ย
นุ่มนวล
เอออย่างเงี้ยแล้วก็ซด มันไม่ค่อยนุ่มนวลมันเข้มข้นถ้าอย่างเงี้ยคือแบบพี่ใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นกลิ่นเงี้ยหมดเลย
อืม อ๋อเนี่ยกินไปตั้งหลายคำนะดูลิ้นดิ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
โอ้โหเออเมื่อกี้เขาบอก ไม่ต้องแดก <laughs> พี่เขาบอกว่าร้านเขาอะเด่นปลาแล้วผมจะบอกให้ว่าปลาร้านนี้ดีมากเมื่อกี้กินแล้วไงเมื่อกี้กินปลาก่อนก่อนจะมากินไก่อ่ะ
เขากินไปแล้วถ้วยหนึ่ง
กินไปแล้วถ้วยหนึ่ง
ตู้เย็นพี่
เอาเย็นเหรอ
ตั้งบอกเย็นๆเลยปัดแก้วน้ำแข็งราดตัวเอง
ก็น้ำแข็งไม่กินก็ไม่บอกอะเททิ้งเฉยเลยเออ
เออ เนี่ยนี่เมนูโฟงนะเดี๋ยวโฟงกินข้าวต้มแห้งปลากับเนื้อ
อืม
หกสิบบาทเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
ใช่ถามมาแล้วผมเดินไปเช็คราคาหมดแล้ว
ให้ตายหกสิบบาท
อืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
ตกลงเขาเลือกหลงทางหรือว่าหลงมาร้านเนี้ย
หลงมา
หลงมาใครหลงมาสนามบินน้ำก็แวะได้เลยเออพูดถึงแถวบ้านผมข้าวต้มไก่เหลืองเนี่ยมันเป็นสูตรโบราณจริงๆต้มโบราณคนโบราณโบราณเขาจะทำซึ่งจะหากินยาก
อืม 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 อืม
ก็ไงต่อ
ไม่ได้ถ่ายนานงง
อ๋อ
ไม่ได้ทำงานนานเหรอ
เออไม่ใช่มันหมดแล้วจะเอาพูดอะไรต่อ
โอ้โห
เป็นไงบ้างคุณช่วงช่วง
หายไปไหนมาเนี่ย
ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างเขตเอาคุณก่อนอืม
ผมเหรอก็ดีผมก็เรื่อยๆชีวิตผมปกติดีสงบสุข
เรื่อยๆอะไรคืออะไรเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่ไม่อยู่กับพี่อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เนี่ย
คุณก็รู้ไหม
แต่ที่จังหวัดแพร่ที่เพิ่งลงไปอ่ะคุณไปตามดูนะเขาเต็มที่มากเลยนะคนตัดเย่อ่ะ
บอกเลยว่ากล้องที่ถ่ายอยู่อ่ะพังมีที่ไหน
คลิปที่เพิ่งลงไปคลิปจังหวัดแพร่
เออคลิปคลิปจังหวัดแพร่
ไอ้ฟุตที่เสียไปก็เยอะนะ
โอ้โหบอกเลยกูบอก
ไม่ใช่บ้านตัวเองไงขยันจัดเลย เต็มแม็กอะ
เขาจ้างกูถ่ายแล้วเขาก็สั่งกูถ่ายไม่หยุดไงแล้วให้กูทำไงกูรับเงินจากเขากูก็ต้องถ่ายไงถูกป่ะเออเราถ่ายจากมาจากอุตรดิตถ์ใช่ป่ะ
เออคลิปมันอ่ะ
อุตรดิตถ์ก็เดือดก็เยอะแล้วอ่ะแล้วก็ลากจากอุตรดิตถ์มาก็เข้าแพร่กูก็ถ่ายเลยดีนะกล้องยังกลับมาใช้ได้
อืม อืม
พี่มากกว่าแล้วนี่ยังไงคลิปเราจะเลิกทำแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอ
อ๋อเหรอ
คุณอย่ามาพูดเดี๋ยวหาว่าเอามาเป็นช่องดราม่าอีก
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เลิกทุกคนก็เราก็จะลงคลิปแบบเรื่อยๆแต่
แค่ค่อยๆหายไปเอง
ไม่ใช่ค่อยๆ
อ่าค่อยๆซึมหายไป
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็จะจะเบาลงบ้างเพราะว่าด้วยกันหลายๆอย่าง
อืม จะลดปริมาณคลิป
ใช่ไม่ได้ขี้เกียจนะถ้าเกิดดูคลิปตัวเลยดีแต่หมอให้ผมพักๆเรื่องแบบกินไม่บรรยาบรรยังอะไรแบบเนี้ยแบบเบาๆแล้วแบบเอออาจจะแบบว่าเบาบางลงก็แบบแต่คิดถึงคนดูนะไม่หายไปไหนหรอกก็แต่ก็จะลงคลิป
อืม อืม ไม่หายหรอกหายไม่ได้หนี้เยอะ
คิดถึงคุณด้วย คิดถึง
<laughs> หายไม่ได้หนี้เยอะ <laughs> หยอกหยอกจะบอกว่าหลังกล้องอ่ะบังเขาก็ใช้ชีวิตแบบกินอย่างเงี้ยกินแบบเยอะกินอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็เลยส่งผลเวลาตอนถ่ายปุ๊บมันก็จะแบบสุขภาพร่างกายมันก็
เออ อืม
drop ลงไง
เออ
ใจหวั่นละ
สำหรับใครที่อยากตามมาก็ตามมานะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอจบเลยเหรอ
เอาไงต่อคุยต่อ
อ๋อ
ถ้าเป็นดินไหวคุณจะคุณวิ่งจากร้านคุณจะถืออะไรไปก่อน
กูเอาตัวเองออกไปอย่างเดียวเลยกูไม่สนใจใครเลยกูวิ่งเลยพี่อยู่ไหน
เรื่องเงี้ย ผมอยู่บนคอนโด
อยู่อยู่คอนโด
ใช่ก็สั่นอยู่ผมใส่ผ้านุ่งวิ่งลงมา
เป็นเตียงสั่นเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
คุณไม่ใช่
ไม่ ผมก็อยู่ที่ห้อง
แล้วคุณรู้สึกไงแพนิค
ตอนนั้น panic เออ panic panic เออ
ตกใจใช่ไหม
panic แดกเลยทำทำอะไรไม่ถูกเลยตัวแข็ง ผมตัวแข็งเลย <laughs> ไม่ยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก
อ๋อ อ๋อ
จนจนมันหยุดอ่ะ
ผมหยุดแข็ง
จน จนมันหยุดสั่นเลยใช่ไหมมึงก็ขยี้ให้กูเป็นคนเลวให้ได้อะพี่มันแปลกตรงนี้กูเพิ่งกลับมากรุงเทพพอดีเลยเป็นวันนั้นเลย
อ่า อ่าต่อต่อต่อ หรอ
เออกลับมาแล้วก็มาเจอเลยแบบ
เจอแล้วก็สั่นเลยโอ้ย
ให้กูแบบเออ
เออพักบ้าง
อยู่บ้านก่อนก็ได้
เออ เฮ้ยเอาต่อที่จะฟัง
ต่อเลยกูไม่ต่อกูจะต่อยมึงกูจะต่อยมึงไงเดี๋ยวมันก็สั่นแหละมันก็เมาตอนแรกตอนแรกเราก็นึกว่าเราเราเติมเยอะ
คืออะไร ยังไง
แรงยังวะ
กูก็ไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้สัตว์สักพักเริ่มไม่ใช่ราวตากผ้าเสื้อผ้าเริ่มแกว่งเริ่มไม่ใช่เออผมก็เลยรีบแต่งตัววิ่งลงมา
เออ อ๋อ
อืมอืม
ผมก็ใส่สลงวิ่งลงมามาสลงเออ
ใส่สลบวิ่งลงมา ดีนะยังมีสลบ
เดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านเขาฝากร้านเชิญชวนมาหน่อยเขาไม่ค่อยสะดวกออกกล้องเพราะเพราะเขาเขินอะไรเงี้ยถ้าใครอยากตามมาร้านหลงมาใช่ไหม
อ่าใช่จ้ะ
ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะข้าวต้มปลาทรงเครื่องโบราณ
อ่า ข้าวต้มปลาร้านหลงมาข้าวต้มปลากระพงทรงเครื่อง
อ๋อ
อ่า
ม
อ่าฮะ
ก็อยู่ที่สนามบินน้ำ
อยู่สนามบินน้ำกระทรวงพาณิชย์
อ่า
อ่าปักหมุดมากระทรวงพาณิชย์เลยอยู่ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์ประตูหนึ่งเลย
อ่า
เจอกันเดี๋ยวรอ
เน้นย้ำการจอดก็คือจอดริมข้างทางแหละแต่จะมีเวลากำหนดที่บอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือตอนสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นจอดไม่ได้แต่หลังจากนั้นคุณจอดได้
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนร้านถือว่าปิดดึกอยู่นะบาง
ก็ปกตินะสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มเลยนะรอแต่ทีนี้ว่าตั้งแต่ช่วงเดือนบวชมานี่สองทุ่มครึ่งมาอัพเลยหมดไม่ทันจริงๆสามทุ่มก็มูฟเรียบร้อยไม่เหลือ
ใช่ ตะกี้ฉัน อ๋อ แต่ถ้าได้ลงมาแถวนี้ต้องมาลองมาชิมนะทุกคนมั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 นอร่อยจริงนะ
ต้องมาเจอ
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะพี่น้องอิสลามหรือพี่น้องมุสลิมเนี่ยละแวกเนี่ยร้านฮาลาลอาจจะหายากมีแหละแต่น้อยแต่นี่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เป็นร้านฮาลาลเวลาใครมาทำธุระแถวกระทรวงพาณิชย์หรือมาแถวๆเนี่ยก็แวะได้อ่าโอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับบัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โฟกโฟกจบได้ยังเขาฝากร้านแล้วจบยัง
จบยังไม่มึงอะจบหรือยัง
จบ
มึง มึงอะจบหรือยัง
ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงแล้วก็อย่าลืมช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Facebook เพจ bungjae ด้วยนะครับ
อืม อือฮึ
ฝากพวกเราด้วยถึงจะลงคลิปน้อยแต่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ขอบคุณคนดูหน่อยที่คิดถึงอะ
ขอบคุณครับคิดถึงนะครับ
เจอได้ที่อ่างแถวรัชดา
ที่ รัชดาเลยเหรอนี่ทรงนี้นี่ไปถึงรัชดาเลยเหรอ
โอ้ยตัดออกเลยผมตัดออก
ออกอากาศ
ออกอากาศ
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมทำที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบังก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว